เพลงน,นี้ขอมอบแด่คนชื่อเจี๊ยบใจไม่เคยยามเหยียดไม่ว่าเจี๊ยบสักนิดเดียวเธออยู่ในจงได้เฉลียวเธอรู้ไหมหัวใจฉันเปลี่ยว อยากเห็นหน้าทุกนาทีใจฉันมอบให้เกียยไปหมดแล้วโดวยไม่มีวี่แววจะรักใครเท่าเธออย่างนี้ วนฟ้าดินจงเป็นสักขีว่าฉันรักรักเธอล่นปรีไม่มีคำเสกสรรบัญญายฝากดวงใจให้ลมพัดพาฝากดาวเดือนบนฟ้า ทรงใจเมื่อคราส่องชายฝากอาทิตย์ช่วยสักนิดโดยแสงประกายบอกคนชื่อเจี๊ยบให้ได้ว่าตัวฉันฝันถึงเพลงนี้ขอมอบ แบเจียบที่รักถึงแม้ฉันอกหักจะเก็บรักหนึ่งไว้ตราตรึงวอนให้เจี๊ยบคิดถึงเพียงครึ่งจะเก็บรักไว้ในกลนบึงใจของฉันชั่ว นิรันดรฝากดวงใจให้อย่าลมพัดพาฝากดาวเดือนบนฟ้าส่งใจเมื่อคราส่องชายฝากอาทิตย์ช่วยสักนิดโดยแสงประตาย บอกคนชื่อเจียบให้ได้ว่าตัวฉันฝันถึงเพลงนี้ขโมกแต่เจียบที่รักถึงแม้ฉันอกหักจะเก็บรักหนึ่งไว้ตราตรึงวน ให้เจียบคิดถึงเพียงครึ่งจะเก็บรลาไวในก้นบึงใจของฉันชั่วนิรันโด